บรรยากาศบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้องเคซี่พามาเบิง บรรยากาศสวนยางค่ะตอนนี้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ มีปูนเพิ่นเฮ็ดอ่าเทปูนไว้เทพื้นไว้นะคะ วันนี้แห้งแล้วนะคะ คืบหน้าล่าสุดนะคะ เทพื้นไว้แห้งแล้ว นะคะ แห้งแล้วนะคะ โอ้ยนี่ยินว่าเพิ่นสินั่นเฮ็ดนี่นะคะ เจ้าของที่อยู่ตรงนี้นะคะนะคะ วิสัยทัศน์กว้างไกลมากๆเลยนะคะ เห็นไหมเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหมคะ เห็นพื้นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็สามารถเข้าไปเหยียบได้นะคะ ป๊าดคืองามแต่ได้ยินได้ยินว่าโปรเจกต์นี้นะคะ เลิศมากค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซักผ้านะคะ ตรงนี้ ห้องนอกห้องน้ำ น้ำไฟก็พร้อมแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะพุ่นน่ะ ข้างในก็มีการตีคล้องตีเคิงกันนะคะ ของเราก็ เปิดเพลงกล่อมเบาๆนะคะป๊าดบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้บรรยากาศดีทั้งวันเลยนะคะ น้องแค่สี่กับไพ่กองเขามาพร้อม ถ่ายลงไป ถ่ายลงไปค่ะถ่ายยังกับถ่ายลงไปพี่น้องพูนะ ได้ของข้าวใหญ่มากๆเลยนะคะ ของเขาว่าจะใส่เงิน บรรยากาศสวนยางค่ะสวนยางที่ว่างให้เช่าติดต่อเลยนะคะล็อกนี้ยังว่างค่ะนะคะ มีหลากหลากหลากหลายล็อกเลยนะคะ ต่อไปล็อกนี้เพิ่งเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในบ่ช้าด้วยจ้ะนี่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในมันช้านะคะ เห็นไหมพูนะ นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ลงคลิปรัวๆค่ะ เพราะว่ามีสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะคะ มาถ่ายคลิปแล้วก็แล่นไปรับอัพคลิปค่ะ เรียลิตี้ชีวิตจริงค่ะ นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เห็นบ่พุ่นนะเขาเจ้าเขามาโคกหนองนานะคะ กล้วยหวีใหญ่มากค่ะ สวัสดีแม่ปุ้ย
จ้า
ทำอะไรคะ
เสียบลูกชิ้นจ้า
เสียลูกชิ้นวันนี้มีออเดอร์ยังคะ
ยังไม่มีค่ะ โอ๊ย เห็นบ่เฮ็ดผิด
<laughs> ค่ะแต่คุณ <laughs> คันได้เว้านะ
คันได้เว้าแล้วล่ะผิดพลาด
ว่าวันนี้มีออเดอร์อยู่จ้า
ยังบ่มีจ้า
คนมาเอากับข้าวไปนี่
ผู้ใดสิสุดตลกฮึ
คนมาเอากับข้าวไป
อือ
กับข้าวมาเอาไป
บ่เอายังว่ามีจิหรี่อยู่ บ่คุ บ่โทร บ่ LINE บ่อิหยัง
บ่แม่นบ่มาเอาเพิ่นก็สิจ่ายเงินคือเก่านั่นล่ะ หิวข้าวอีกหรือยังคะ
โอ๊ย บ่หิวเด้อ
ทำไมไม่หิว
ยังบ่หิว เราจะเฮ็ดเวียกให้มันแล้วให้มันกินข้าว
เฮ็ดเวียกอิหยังแม่
ลูกชิ้นนี่ล่ะ ย่างขายบ่ายสอง ต้องเอาสลับซับซ้อนกัน
ต่อไปเพิ่นโทรมาเจ้าก็สิรับสายแบบเลิศๆบ่ขัดข้อง
อืม บ่มีอันว่าคุยกันบ่รู้เรื่อง แต่ยังเงียบอยู่ผู้ใดโทรมา
เจ้าบ่มีเวียกเจ้านั่งเสียบลูกชิ้นก็เปิดเบิ่งคลิปฉันตอนนั้นให้มันโฆษณามันเล่นไปแล้วเนาะเชยเนาะ
เอาซะ เอา ๆ ๆ
สิเฮ็ด
เปิด
สิเฮ็ดให้เบิ่ง
เฮ็ดโลด
คือเลิศแท้วะเนาะสีนี้ฉันเลือกเองเดะฉันมักซื้อจักพันเครื่องนี่
สองพันสี่
ก็ดีเดะล่ะมีลายโทรศัพท์มันก็บ่ต่างกันดอก
อืม
เพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า
เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันอันนั้น
แม่นเราใช้ประโยชน์โทรศัพท์แพงบ่มีเน็ตก็บ่มีประโยชน์ดอกแม่เอ้ย
เอามาใส่ตอนแรกว่าว่ามาอั่นพอได้เขาเจ้าว่าเพิ่นนั่นแหละว่าตัวการพาไปซื้อนั่นแหละว่า ยามโทรมาน่ะมันยากไปเปลี่ยนใหม่ ก็เลยไปเปลี่ยนคือเพิ่นว่า
อืม จ้า
เปลี่ยนมาแล้วก็โออยู่
บรรยากาศดีแล้วแม่เนาะ
บรรยากาศดีมื้อนี้ ลมพัดวอยๆ
บรรยากาศดีลมพัดวอยๆ บ้านแม่ปุ้ยธรรมชาติแห้งจ้ะพี่น้อง ตะกี้ตะกี้เว้าให้ฟังแหน่ตะกี้หม้องบ้านเรานี่มันเป็นนารึเป็นหยัง
บ่เป็นนาเป็นโคก
ฮะ เขาเอิ้นโคก
โคก ตรงนี้นะมันจะเป็นป่าไม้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 ติ้ว
อืม ไม้ไผ่ก็ตะปูตะปูติ
บ่แล้วเพิ่งเอามาปลูกไม้ไม้บุงหวานนะเพิ่งเอามาปลูกบ่มีตะปูตะปูมีแต่โคก
อันใดตะปูตะปูมีต้นใดแหน่
มีเห็ด มีมีต้นเสือกนี่แหละแล้วก็มีต้นนั้น
ต้นโบราณบ่ต้นเสือกน่ะที่สิตัดออก
โบราณต้นเสือกน่ะโบราณ
ต้นม่วงล่ะ
ต้นม่วงปลูกเอาว่าหั่นต้นโบราณน่ะคือต้นเสือกนั้นมีต้นอันนั้นนำต้นกระบกนำอืมต้นกระบกน่ะเพิ่นว่ามันอยู่หน้าบ้านมันสิบกว่าซั่นเขาเอิ้นไม้เต็ม
ที่ว่าเออ ที่มันเป็นหมากนั่นน่ะ
แต่หล่อนก็บากออกนะคะคุณพ่อฉันน่ะ
เออ มันอยู่หน้าบ้านแต่เราบักออก
บากออกต้นบักใหญ่นึงเลยต้นกระบกต้นนี้ก็มีอันไม้ไม้โคกไม้จิกไม้ห้างนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็มาถางออกก็มีไม้ดูได้เหลืออยู่
อืม
ขายไปต้นหนึ่งแล้ว
ร่มรื่นเนาะแม่เนาะ
อืม ก่อนสิมาอยู่กะค่ะนางก็ปักป้ายก่อนค่ะ ปักป้ายก่อนจะมาถางห้ามเข้า มาอุจจาระใส่เพราะว่าตอนสมัยนั้นบ่มีส้วม
เออ
มันก็เป็นป่าเนาะเขาก็มาขี้ใส่ตัว
<chuckles>
แล้วก็ปักป้ายไว้แล้วก็มาถาง
เด้
ก็มาเฮ็ดบ้าน ไปเลื่อยไม้กับพ่อใหญ่อันนั้นน่ะ
บัดนี้คือที่นี่ผู้ใดมาจับจองก่อนก็เป็นเจ้าของติสมัยแต่กี้
อันที่สมัยตะกี้เขาตะกี้มันเป็นโรงสีอยู่นี่ โรงสีปิ่นแก้วนะคะสายไฟสายอันอันอันหม้อตึกๆนะแหม
อืม อืม
อยู่นี่เขาก็ซื้อเบิดละที่ไร่นึงอันนี้นะเป็นของเขาบัดนี้เขาเลยจะไม่อยู่บ้านเขา เขาละขายพันสอง
อืม
เบิดไร่เนี่ยแหละขายพันสอง อีพอเราซื้อเอาซื้อเอาแล้วบัดนี้ผัดว่า เห็นว่า ว่าจะออกมาย่านอยู่ผู้เดียว ย่านอยู่ผู้เดียวเพิ่นผัด เพิ่นก็ย่านลูกเพิ่นอยู่ผู้เดียวหาหมู่ให้ก็เอามาคนละหกร้อยเด้ เพิ่นน่ะบ่รู้จักได้เฮาว่าอยู่ผู้เดียวบ่ได้
อืม
คนละหกร้อยแล้วอยู่
อืมวันนี้ใครจะออร์เดอร์แม่ปุ้ยก็เชิญนะคะ แม่ปุ้ยยังไม่มีออร์เดอร์นะคะ
ค่ะเชิญค่ะ ร้อยหนึ่งสองร้อยบาทหนึ่งสิบบาทได้หมดค่ะ
ขอบคุณที่รับชมโฆษณานะคะ